แปลกเหลือดีมาเกิดคดีเรื่องราวใหญ่โต เจ้ายักษ์วัดแจ้งท้าตีท้าแทงกับยักษ์วัดโพแน่อย่าอวดเป็นยักษ์เมืองหลวงมาทำหลอกลวงยักษ์ธนบุรี ยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้เฮ้ยยืมเงินแล้วก็ไม่ใช้เอ๊ะยักษ์อะไรเกะกะสิ้นดีเก่งจริงก็ข้ามเจ้าพระยาเก่งจริงก็เหาะข้ามมารบกันดีกว่าละให้มันสิ้นคดีเอ้าทุยปะทุยปะทุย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 
ที่มาของตำนานท่าเตียน มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่ามียักษ์อยู่สองตัวยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์ยักษ์ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกัน วัดทั้งสองแห่งก็อยู่ตรงกันข้ามกันมีแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลาง แต่ทั้งคู่ก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ วันหนึ่งเจ้ายักษ์วัดโพธิ์ได้ยืมเงินยักษ์วัดแจ้งเป็นเวลามานานพอสมควร แต่ก็ไม่ยอมคืนยักษ์วัดแจ้งเอ๊ะ จึงต้องแจ้งมาทวงหนี้ซะแล้วนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เจ้ายักษ์วัดโพธิ์ แกก็ยืมเงินฉันไปนานแล้วนะเว้ยทำไมยังไม่คืนมาเลย เอ้ย เจ้ายักษ์วัดแจ้ง เนี่ยหลันมีฉันมีแต่ยังไม่พร้อมจะให้นะ โอ้ยไม่ได้สิไม่ได้ ไม่ได้ยืมเงินมาก็ต้องใช้ เอ้ยใช้นั่นแหละแต่ทีหลังได้ไหม ทั้งสองยักษ์เกิดปากเสียงกัน เรื่องราวเริ่มใหญ่โตบานปลายไปกันใหญ่ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ยอมกันไม่มีใครยอมใครจึงเกิดการต่อสู้กันโอ้ยโออาชีอาพีอาไง โออาเอโออาโอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ที่สองต่อต่อสู้กันโล่งเตียนต้นไม้เรียงรายล้มระเนระนาดสัตว์ป่าตายกันเกลื่อนไปหมด โอ้เรื่องไปถึงพระอิศวรพระอิศวรจึงจำเป็นจะต้องมาห้ามปรามเจ้ายักษ์ทั้งสอง เฮ้ยเจ้ายักษ์ทั้งสองเจ้ายักษ์วัดแจ้งเจ้ายักษ์วัดโพธิ์สิ่งที่เจ้าทำไปมันไม่ถูกต้องนะเจ้ารู้ไหม พื้นที่บริเวณด้านหน้าที่เจ้าต่อสู้กันไปมันโล่งเตียนไปหมดแล้ว คงจะต้องทำโทษกันแล้วแหละ ข้าจึงขอสาปให้เจ้าทั้งสองกลายเป็นหินเฝ้าวัดณบัดนี้ สวัสดีครับพบกับเชย เชย channel ครับ หลายคนที่เป็นแฟนของเล่นของสะสมเป็นแฟนเกี่ยวกับหนังภาพยนตร์ในยุคของ สี่สิบหรือห้าสิบ ปีที่แล้วของคุณอาสมโพธิ แสงเดือนฉาย นี่คือท่าเตียนครับ วันนี้พี่เอ๋มีอยู่ด้านข้างครับ คือยักษ์วัดแจ้ง นี่ครับ ยักษ์วัดโพ ซึ่งสองตัวนี้นะครับ เป็นชุดที่มีค่าที่สุดครับทำทั้งหมดคือสิบชุดด้วยกันครับ มีหมายเลขอยู่เก้าชุด หมายเลขหนึ่งถึงเก้า ทั่วโลกนี้มีแค่เก้าชุดครับ แต่ชุดต้นแบบคือชุดนี้ครับ นี่คือชุดต้นแบบเลย คำว่ายักษ์จริงๆแล้วเนี่ย จะไม่มีเขี้ยวครับ จะมีเขี้ยวที่งงในรูปเนี่ย เฉพาะตอนที่เขาโกรธเท่านั้นเอง ตัวยักษ์ก็จะมีรูปลักษณ์ที่แล้วแต่วรรณะ ซึ่งแล้วแต่การทำความดี ความเลว ซึ่งยักษ์ที่ทำความดีเยอะที่สุด รูปองค์จะเป็นรูปองค์สีทองครับ ส่วนยักษ์ที่มีลวดลายสวยงามแบบนี้ก็คือเป็นยักษ์ที่อยู่ในวรรณะกลางๆ ส่วนยักษ์ที่มีวรรณะที่ต่ำหน่อยหัวจะเห็นในทั่วไป ยักษ์วัดแจ้งจะอยู่ที่หน้าวัดอรุณในการเฝ้าวัดนะฮะ โดยที่โดนคำสาปของพระอิศวรนั่นเองครับ ยักษ์วัดโพด้านขวามือของพี่เอ๋ จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ยักษ์ครับ ยักษ์วัดโพที่จริงๆแล้วมีเพียงแค่สี่รูปเท่านั้นเองครับ มีรูปสี เขียว สีแดง สีเนื้อ และก็สีเทา หรือสีบอลครับ เป็นรูปยักษ์เหมือนกับยักษ์วัดแจ้งครับ แต่ว่าในหนังของคุณอาสมโพธิเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่าย จึงนำทหารที่อยู่บริเวณด้านหน้าของวัดโพที่มีทั้งหมดอยู่ สามสิบสอง รูปด้วยกัน ทหารตัวนั้นชื่อว่าลั่นถัน เป็นทหารจีนครับ นะฮะ นี่คือลั่นถันครับ เป็นทหารจีนที่เป็นรูปทรงเป็นยักษ์หินที่อยู่บริเวณหน้าวัดวัดโพหรือวัดพระเชตุพนนั่นเองครับ นี่คือที่มาที่ไปที่ถูกต้องครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครดูหนังเรื่องท่าเตียนนะฮะ ก็จะเป็นหนึ่งในนิทานที่ทางคุณอาเล่าขึ้นมา ให้เห็นภาพลักษณ์ในการจดจำและความสนุกสนานของการต่อสู้ของยักษ์ทั้งสองตัว แต่ถ้าเกิดเราไปดูในนิทานจริงๆ ยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพเป็นยักษ์ลูกเดียวกันครับ ส่วนด้านขวามือนี่คือลั่นถันนั่นเองครับ ยักษ์คู่ที่มีเพียงแค่สิบตัวในโลกนี้เท่านั้นเอง ชุดนี้เป็นชุดต้นแบบครับ ที่คุณอาสมโพธิ แสงเดือนฉายเคยทำไว้ให้ และมีการสลักลายเซ็นไว้ด้านหน้า ที่เขียนว่าเป็นหนังท่าเตียน และมีลายเซ็นคุณอาอยู่ด้านหน้า ปัจจุบันนี้มูลค่าของคู่ทั้งคู่นี้สำหรับคนรักของสะสม มีมูลค่าถึงคู่ละ หนึ่งแสนบาทนะควรจะเก็บสะสมไว้ดีกว่าครับ อันนี้คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับคนที่รักหนังรักของเล่น ชอบสิ่งไหนรักสิ่งไหนสะสมไว้ครับ แล้ววันหนึ่งก็จะมีมูลค่าใน ด้านจิตใจมากกว่าและมากที่สุดครับ เชย เชย channel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตาม วันนี้ก็ เจ็ดร้อย กว่าแล้วครับ เราอยากจะไปถึงพันเร็วๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ และวันนี้ก็ใส่ชุดมาเป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีนพอดีเลยฮะ เป็นชุดแดงทองนะฮะ ด้านหลังก็จะมีกรอบโปสเตอร์ของ หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์ แล้วก็มองไม่เห็นแล้วครับ เป็นหนุมานพดพ่ายวัดแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในผลงานที่เลื่องชื่อของชัยโยภาพยนตร์หรือคุณอาสมโพธิ แสงเดือนฉายครับ รักสิ่งไหนชอบสิ่งไหนสะสมไว้ให้มากที่สุดนะครับ และพบกันใน อี พี ต่อไปครับ กับของเล่นของสะสมกับพี่เอเชย เชย channel ครับ